สปอร์ตถูกใจ ราคาก็ถูกจริงๆ BMW 630i GT M Sport คันนี้ 2 ล้านต้นๆ เท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Europa Premium Selection ค่ะ พบกับ RI Review นะคะที่นี่ Europa Motor สาขาตลิ่งชันค่ะ วันนี้มีรถ BMW อีกรุ่นหนึ่งเข้ามานะคะ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยคราวที่แล้วเข้ามาไอก็รีวิวไปแล้ว แล้วก็จองหายไปหมดจากสต็อกแล้วนะ ตอนนี้รับเข้ามาเพิ่มแล้ว แล้วก็มาพร้อมกับสีใหม่ด้วยคันนี้เป็นสีขาวนะคะ สวยมากเลย ใครรออยู่ต้องรีบเลยค่ะ นี่คือรถ BMW Series 6 นั่นเองค่ะ ใครที่ชอบสไตล์แบบสปอร์ตคูเป้นะ ต้องจัดเลยนะคะ 630i GT M Sport ค่ะ คันนี้เนี่ยโอ้โหภายนอกนะ ดีไซน์สปอร์ตสวยนะคะ ดูด้านหน้าจะคล้ายๆกับซีรีส์ 5 แต่ข้างในนี่บอกเลยกว้างมาก สู้ซีรีส์ 7 ได้เลยนะคะใครที่ชอบรถนะคะที่ห้องโดยสารกว้างๆ สามารถที่จะนั่งสบายกันทั้งครอบครัวเนี่ยแนะนำเลยนะรุ่นนี้นะคะสำหรับ 630i GT M Sport คันนี้นะคะ เป็นรถปี 2020 ค่ะ ซึ่งไมล์นะน้อยมากค่ะ วิ่งมาแค่ประมาณ 44,000 โลเท่านั้นเอง คันนี้มาพร้อมกับ BSI ค่ะ คุ้มครอง 5 ปีหรือที่ระยะทาง 100,000 โลค่ะ warranty 5 ปีไม่จำกัดระยะทางนะคะ ซึ่งรถคันนี้เนี่ยในส่วนของ BSI เนี่ยเริ่มสตาร์ทนะคะปี 2021 ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย warranty ของคันนี้นะคะ จะไปสิ้นสุดอีกทีก็ปี 2026 เลยค่ะคุณผู้ชม ปีนี้ปี 2024 นะคะ ยังคุ้มครองไปอีกยาวๆเลยค่ะสำหรับราคาราคาดีมากคุณผู้ชม 2 ล้านต้นๆ คุณได้เป็นเจ้าของแล้วค่ะสำหรับซีรีส์ 6 คันนี้ค่ะ ราคาเพียง 2,390,000 บาทเท่านั้นค่ะ และแน่นอนสำหรับท่านที่สนใจค่ะ จองรถที่ Europa Motor นะคะ เรามีส่วนลดให้ถึง 100,000 บาทเลยค่ะ 630i GT M Sport คันนี้นะคะ เหลือเพียง 2,290,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าชอบค่ะ รีบจองได้เลยบอกเลยว่าราคาดีสุดๆ และแน่นอนหากลูกค้าจองรถที่ Europa Motor นะคะ จัดไฟแนนซ์กับ BMW Leasing ค่ะ ไม่ต้องใช้เงินดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ เริ่มต้นเพียง0 บาทเท่านั้นเองค่ะ เห็นไหมล่ะโห เด็ดขนาดนี้จะพลาดได้ยังไง เท่านั้นยังไม่พอมาพร้อมกับประกันภัยชั้น 1 อีกด้วย นี่มีประกันมาให้กับตัวรถก็อุ่นใจนะคะ และแน่นอนในเรื่องของ service ก็ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ สามารถนำรถเข้า service ที่ Europa Motor ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาขาจรัญสนิทวงศ์14 นะคะ สาขาพระราม 2 หรือสาขาราชพฤกษ์ค่ะ สะดวกที่ไหนเข้าบริการที่นั่นได้เลย และเร็วๆนี้สาขาตลิ่งชันค่ะกำลังจะมี service เพิ่มนะคะ เพื่อรับรองการใช้บริการของลูกค้าค่ะ ก็ติดตามกันได้นะคะ เร็วๆนี้ค่ะ ในส่วนของงานสีก็อุ่นใจได้ Europa Motor เราก็มีดูแลในเรื่องของการทำสีของตัวรถนะคะ ให้คุณได้ขับรถ BMW Used Car ที่เหมือนรถใหม่แน่นอนค่ะถ้าสนใจนะคะ ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่ LINE ของ Europa Motor ได้เลยค่ะ แต่ถ้าอยากรู้ว่า BMW 630i GT M Sport นะคะ คันนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวอาจะมารีวิวให้ได้ชมกันค่ะ BMW 630i GT M Sport คันนี้นะคะ ภายนอกจะเป็นสีขาวค่ะ คันนี้เนี่ยมาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport รอบคันเลย ในส่วนของระบบไฟหน้าค่ะ จะเป็นระบบไฟหน้าแบบ Adaptive LED นะคะ มีไฟ Daytime Running Light และระบบไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติด้วย คันนี้นะคะโดดเด่นด้วยกระจังหน้าค่ะ เป็นแบบ Active Air Stream นะคะ มาพร้อมกับตัดขอบโครเมียม และได้กล้อง Surround View 360 องศาอีกด้วยนะคะ สปอร์ตหรูหราเลยคันนี้นะคะ มีเซ็นเซอร์มาให้รอบคันอีกด้วยสำหรับเครื่องยนต์ของ BMW Series 6 คันนี้เนี่ยจะได้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 2,000 ซีซี 2.0 ลิตร Twin Power Turbo ค่ะ สามารถทำพละกำลังสูงสุดถึง 258 แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ และมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนล้อหลังนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าดีไซน์ของรถ BMW Series 6 เนี้ยจะเป็นดีไซน์แบบคูเป้นะคะ ขนาดของตัวรถเนี่ยจะมีความยาวมากกว่ารถ BMW Series 5 ด้วยนะคะ บริเวณด้านข้างของตัวรถคันนี้เนี่ยจะได้เป็นล้ออลลอย M นะคะ double spoke ขนาด 20 นิ้ว ซึ่งคันนี้ได้ยางใหม่ด้วยนะคะ เป็นยางปี 2023 ค่ะสำหรับการตกแต่งจะมีแต่งคาลิเปอร์เบรก M สีน้ำเงินนะคะ เพิ่มความสปอร์ตเข้ามา ถัดมาด้านข้างของตัวรถนะคะ บริเวณกระจกมองข้าง ทั้งซ้ายและขวาเลยก็จะมีกล้องมาให้นะคะ ขอบประตูขอบหน้าต่างตกแต่งตัดด้วยสีดำเงา High Gloss Black นะคะ ประตูรองรับระบบ Comfort Access ค่ะ และเมื่อเปิดประตูออกมานะคะ คันนี้จะเป็นกระจกแบบ frameless อีกด้วยนะคะ ดีไซน์สปอร์ตมาก ๆ เลย และบริเวณประตูค่ะ รองรับการปิดแบบ soft close ด้วยนะคะ ส่วนท้ายของตัวรถมีความโฉบเฉี่ยวมากเลยนะคะ คันนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับไฟท้ายที่เป็นดีไซน์แบบ 3 มิติ มีกล้องมองหลังค่ะ มีเซ็นเซอร์นะคะ ชุดแต่ง M Sport ด้านล่างท่อคู่ แยกซ้ายขวา และจุดเด่นของรุ่นนี้อีกอย่างหนึ่งนะคะ คือสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ ของเขาเนี่ยจะสามารถเปิดขึ้นนะคะ อัตโนมัติเลยนะคะ เมื่อขับรถที่มีความเร็วนะคะแล้วก็สามารถที่จะพับเก็บลงให้อัตโนมัติ เพื่อทำให้ผู้ขับขี่ขับขี่บนถนนนะคะ แล้วก็ทรงตัวได้อย่างดีค่ะสำหรับฝาท้ายของ BMW Series 6 คันนี้นะคะ จะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ รองรับระบบ Contactless Tailgate นะคะ เมื่อเปิดฝาท้ายออกมาจะพบกับพื้นที่เก็บของนะคะ ขนาดใหญ่เลยนะคะ กว้างมากเลยคุณผู้ชม สามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้หลายใบเลย นอกจากนี้สามารถเพิ่มพื้นที่ได้อีกนะคะ ด้วยการพับเบาะห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะ แล้วก็จะมีม่านบังของมาให้ด้วยนะคะ เมื่อพับเบาะห้องโดยสารแล้วนะคะ ห้องเก็บสัมภาระกว้างและลึกไปถึงด้านในเลย คุณผู้ชมสามารถที่จะวางถุงกอล์ฟได้สบายเลยล่ะค่ะ มาดูภายในห้องโดยสาร BMW Series 6 นะคะ บอกเลยว่ากว้างมาก จริงๆ ภายในนี่แทบจะไม่แตกต่างจาก BMW Series 5 เลยนะคะ โดยเฉพาะบริเวณห้องผู้โดยสารด้านหน้าการตกแต่งต่างๆนะคะ แผงคอนโซลเนี่ยเป็นโทนสีดำนะคะ แล้วก็มีตกแต่งด้วยไฟ Ambient Light นะคะ แล้วก็มีลวดลายตัดขอบโครเมียมนะคะ ไฟ Ambient Light ก็สามารถเปลี่ยนสีได้นะคะ เลือกสีที่คุณชื่นชอบได้เลยนะคะ ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังแท้นะคะ สีน้ำตาลนะคะ นี่ดูหรูหราเลยนะคะ แล้วตัวเบาะเนี่ยก็นั่งสบายด้วยนะคะ เบาะที่นั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็สามารถปรับ lumbar support ได้ด้วย ฝั่งผู้ขับขี่จะมี memory ให้ 2 ตำแหน่งค่ะ สำหรับฝั่งผู้ขับขี่เนี่ยการอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ โอ้โห บอกเลยว่ามาเต็มนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย M Sport นะคะ พวงมาลัย Multifunction ฝั่งขวาเนี่ยสามารถควบคุมระบบ Entertainment ได้นะคะ หากต้องการเปลี่ยนคลื่นวิทยุนะคะ ก็ดูผ่านตัว Head Up Display ก็ได้สะดวกดีนะคะ และคันนี้นะคะก็มาพร้อมกับ Paddle Shift ด้วย ฝั่งซ้ายก็จะมี Adaptive Cruise Control with Stop and Go มาให้นะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยจะมีจอเรือนไมล์นะคะ เป็นแบบดิจิตอลที่เปลี่ยนธีมได้ตามโหมดการขับขี่นะคะ แล้วก็ตัวจอ iDrive ของเขาก็มีขนาดใหญ่เลย แน่นอนว่ารองรับ Apple CarPlay Android Auto App My BMW ค่ะ รองรับ Navigation ได้นะคะ Media ก็คือสามารถที่จะฟังวิทยุเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะสำหรับตัวจอ iDrive นี้นะคะ สามารถที่จะทัชสกรีนได้นะคะ แล้วก็สั่งงานผ่านปุ่ม iDrive นะคะ นอกจากนี้ก็จะรองรับคำสั่งงานด้วยมือนะคะ แล้วก็คำสั่งงานด้วยเสียงค่ะ
ให้โลกหยุดหมุนไปก่อ
สำหรับเครื่องเสียงของ BMW Series 6 นะคะโหมาเต็มนะคะ คันนี้จะได้เป็นชุดเครื่องเสียงลำโพงรอบทิศทาง Harman Kardon ด้วยค่ะ สำหรับในเรื่องของความปลอดภัยค่ะ คันนี้ก็จะมี driving assist มาให้นะคะ ก็จะมีระบบแจ้งเตือนต่างๆนะคะ แล้วก็ในส่วนของแอร์คันนี้จะได้เป็นแบบ 4 Zone เลย ด้านหน้าจะเป็น Dual Zone นะคะ แยกซ้ายขวา ปรับอุณหภูมิได้ แล้วก็สามารถที่จะทัชสกรีนได้ด้วยนะคะ ตรงปรับอุณหภูมิด้านหน้าตรงนี้นะคะ ช่องใส่ของนะคะ เปิดออกมาจะมีช่องสำหรับวางแก้วน้ำ2ช่องนะคะ มีช่องวางโทรศัพท์มือถือให้นะคะ รองรับ wireless charge และมีช่องเสียบ USB ให้อีก 1 ช่องนะคะ คันนี้มาพร้อมกับโหมดการขับขี่นะคะ 4 โหมดด้วยกันเลยนะคะ โหมด Eco Pro ค่ะ โหมด Comfort โหมด Sport นะคะ แล้วก็โหมด Adaptive ค่ะ และแน่นอนค่ะ คันนี้นะคะ สามารถที่จะมองภาพรอบคันเลย สามารถดูได้แบบ 3 มิติเลยนะคะ แล้วก็มีระบบ Parking Assistant นะคะ มีระบบช่วยจอดมาให้อีกด้วยค่ะ และบริเวณด้านบนนะคะ คันนี้จะมี SOS นะคะ ปุ่มช่วยเหลือฉุกเฉินค่ะ แล้วก็จะมีหลังคากระจกนะคะ Panoramic Glass Roof นะคะ ขนาดใหญ่เลย ซึ่งอันนี้ก็สามารถที่จะเปิดรับลมด้านนอกได้ แล้วก็ชมวิวด้านนอกได้ด้วยนะคะทำให้ห้องโดยสารซีรีส์ 6 ที่รู้สึกว่านั่งแล้วก็กว้างอยู่แล้วเนี่ย กว้างมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ห้องโดยสารด้านหลังกว้างมากค่ะ คุณผู้ชมบอกเลยว่าไม่แพ้ BMW Series 7 เลยนะ นั่งสบายมากดูสิคะ legroom คือเหลือนะ ยืดขาได้เลยนะคะ นอนก็สบายหากต้องเดินทางไกล คันนี้ก็มีม่านบังแดดมาให้ซ้ายขวานะคะ เป็นม่านบังแดดไฟฟ้าค่ะ นี่สามารถ เปิดปิดได้สะดวกเลยนะคะ แล้วก็นี่ชมวิวด้านนอกได้ แอร์ก็เย็นฉ่ำนะคะ คันนี้มีแอร์ด้านหลังมาให้นะคะ ที่สามารถปรับอุณหภูมิด้านหลังได้แล้วนะคะ แยกซ้ายขวาเท่านั้นยังไม่พอบริเวณเสาทั้งสองข้างก็มีแอร์มาให้อีกนะคะ โอ้โห หากต้องเดินทางไกลท่องเที่ยวกับครอบครัวเนี่ยบอกเลยสบายสุดๆเลยค่ะ BMW Series 6 ค่ะ ชมรีวิวกันไปแล้วถูกใจกันไหมคะ BMW 630i GT M Sport คันนี้นะคะ ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ใครที่เล็งไว้อยู่นะคะ ต้องรีบเลยค่ะ คันนี้มาพร้อมกับออปชั่นเต็มเลยนะคะ กล้องรอบคันด้วยชุดแต่ง M Sport นะคะ ภายในห้องโดยสารนั่งให้ดูแล้วกว้างมากจริงๆค่ะ แต่ถ้าคุณผู้ชมอยากที่จะมาลองสัมผัสรถจริง มาลองนั่งห้องโดยสารนะคะ ด้านหลังว่ากว้างขนาดไหนเนี่ยก็มาได้เลยนะคะ ที่ Europa Motor สาขาตลิ่งชัน คันนี้ก็จอดโชว์หล่อๆอยู่บนโชว์รูมแล้วนะคะ มาพร้อมกับราคาสุดพิเศษด้วยที่ Europa Motor นะคะ มอบส่วนลดให้เลย 100,000 บาท คันนี้ 2 ล้านต้นๆเท่านั้นค่ะ เพียง 2,290,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าสอบถามเพิ่มเติมนะคะ อยากที่จะทราบรายละเอียดต่างๆนะคะ ก็สามารถสอบถามได้ทางไลน์ของ Europa Motor นะคะ และฝากติดตามช่องทางต่างๆนะคะ YouTube Facebook และ TikTok ด้วยนะคะ เดี๋ยวอายจะนำรถสวยๆ มาให้ได้ชมกันค่ะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ